เอานี้ออกก่อน
นี้เอ่ออันนี้นะครับคุณสมชายนะมาเยี่ยมกันที่ที่ห้องนะครับไหนตรงเป็นอะไรตรงคอนะครับ
เป็นไทรอยด์
ไทรอยด์ใช่ไหมเป็นมานานยัง
เป็นเป็นก้อนเป็นก้อนเมื่อวันที่หก
วันที่หกเนี่ยนะครับ
ใช่
อืม
เนี่ยมันก็ยุบลงไปหน่อยแต่ยังเป็นก้อนอยู่
ยุบทำทำไงทำไงให้ยุบ
ผมก็เอา เอามีด
เอามีด
มีดไปไหนละ
ห้อยหรือเปล่าเมื่อกี้
ใช่
ใช่ไหม <laughs>
อยู่ในถุงนี้แล้ว
อืม
รัตนาแล้วก็
อ่า
มารัตนาเสร็จแล้วก็เอามาวน วนวนวนใช่แล้วก็
วนตรงนี้ใช่ไหม
ให้มาลายหายไป
อืมยุบไหม
ก็ยุบไปหน่อยหนึ่ง
ยุบไปไหน
เพราะว่ามันก็คลาย เพราะวันที่เจ็ดที่แปด มันก็จะไม่ปวด
อืม
แล้วก็ กลืนน้ำลายได้
คือน้ำลายได้อืม
ใช่ก็ไปขึ้นต้นมะม่วงไปตัดต้นกิ่งมะมะม่วงอีก หมอหมอบอก ไปมาหาหมอวันที่สิบอะที่ธรรมศาสตร์
อืมอ่า
หมอบอกไม่เป็นไรอะมันเป็นแค่เริ่มต้นเป็นเชื้อไทรอยด์เริ่มต้น
อืม
เขาก็ไม่ให้ยาไม่ให้อะไรมา
อืม
ใช่ แล้วก็เขาบอกนัดอีกทีเดี๋ยวเจาะเลือดวันที่สิบมีนา
อ๋อ
เขารอดูเดือนหนึ่งว่ามันยุบหรือเปล่า เขาจะดูผล
อ่า
ว่ามีเชื้อไทรอยด์หรือเปล่า
นั่นแหละเราอาราธนาทำบ่อยๆไหนเล่มไหนนะ
ใช่ ไม่มี
นี่เล่มนี้นะครับเล่มจิ๋วๆนี่แหละ นี่นะคนมีบุญได้ไปครับ <laughs> เห็นเล่มนี้ใช้ดีนะ
นี่ ใช่แล้วก็มีดหลวงพ่อ
มีดเออ หลวงพ่ออะไร พระลุงเปล่า
หลวงพ่อลุ่ง
พระลุงอ๋อพระลุงใช่ไหม
ใช่ที่ด้ำด้ำยาว
อืม อืมอาราธนาใช้นะ
ชารัตนา แล้วก็
นั่นแหละ
เดี๋ยวดูผลว่าเป็นไร <laughs> ดีขึ้นไหมแต่ว่ามันยุบลงไปแล้วก็ตอนเนี้ย
<laughs> เออ
รอว่ามันจะยุบหายไปไหม
อืม
ใช่ เพราะว่าหมอก็บอกว่าเดี๋ยวเขารอดูเดือนหนึ่ง แต่ถ้าเป็นก่อนให้ไป
อ่า จริงๆแล้วโรคพวกเนี้ยถ้าถ้าได้ว่าเรื่อง เอ่อ ทางทางพุทธศาสตร์เรานะบางทีมันเป็นโรคเวรโรคกรรมบ้างอะไรบ้างหรือว่าช่วงดวงตก แต่ว่าพวกเครื่องรางมีดหมอหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันจะปัด ปัดสะท้อนออกไปได้ระดับหนึ่งถ้าไม่แรงมากก็หายเลยแต่ถ้ามันมีเวรมีกรรมมีเคราะห์ที่ต้องชดใช้ก็ก็ผ่อนหนักเป็นเบา
อืม ครับ แต่ตอนนี้ไม่ไม่เจ็บไม่อะไร แต่ว่ามันยังเป็นก้อนอยู่เฉยๆนะ
อืมนี่นะ
เป็นก้อน
อ๋อ
ถ้าคือน้ำลายมันจะขึ้นมาตามนี้เลย
อ๋อ อ่าดีแล้ว
ใช่
เรานี่แหละเราเน้นใช้จริงๆอ่ะเราไม่ได้ไปแบบไม่ต้องไปทรงไปเซอร์อะไรหรอกอันนั้นมัน
ใช่ก็ลอง
เขาเรียกว่าคือใช่คือถ้าเราไปเน้นพุทธพาณิชย์มากอ่ะมันจะแบบว่า
อาราธนา
เขาเรียกไม่มีความดีในใจไม่มีธรรมะในใจอ่ะพอเกิดวิกฤตการณ์อะไรขึ้นมาไม่ซึมเศร้าไปกินยาโรงพยาบาลจน เคมีในสมองเพี้ยน
ผมทำก่อนเลยนะเพราะวันที่หกผมเป็นปุ๊บ
ฮะ
ตอนบ่ายๆผมทำเลยทำน้ำมนต์
อืม อืม
อาราธนาแล้วก็ทำน้ำมนต์แล้วก็เอามีดมาวนแบบตะเกียบ
อ่า
อ่า
นั่นแหละดีครับดี
แล้วก็อีกวันก็ทำอีกแก้วหนึ่ง
<laughs> เนี่ยดีทำทุกวันได้ยิ่งดีก็สมใจ
<laughs> เดี๋ยวค่อยกลับไปทำใหม่
เออเพราะว่าพวกที่มันเป็นพุทธพาณิชย์จ๋า
แต่มีดลงน้ำไม่มีคราบน้ำไม่มีอะไรนะแห้งเลยอะ ไม่มีคราบน้ำนะผมยังเอามาปาดที่มือไม่มีคราบน้ำใช่แล้วมีความมันมีอะไรไม่มีอะไรเลยอะมันเหมือนลื่นๆอ่ะเหมือนเอาเทียนไปลูบไว้อ่ะ
เหรอ เออแปลกนะ เออ เออ น่าจะเป็นน่าจะเป็นเหล็กมวลสาร
ใบมีดอ่ะ ใช่
บางที เขาผสมพวกเหล็กไหลพวกเหล็กเปียกอืม
ผมเช็ดคราบน้ำไง เพราะปกติมีดครัวหรือมีดอะไรอะพอเราล้างมันจะมีคราบน้ำ
อ่า เออมันจะมีครับ อันนี้ไม่มีเลย
ไม่มีผมเอามาลูดเงี้ยไม่มีคราบน้ำ
เออแห้งไปเลยใช่ไหม นั่นมันก็เป็นพิเศษนะเล่มเล็กที่ให้ดูเมื่อกี้ใช่ไหมเออเล่มพิเศษเล่มเล็กๆอืม
อืมใช่ นั่นแหละ ว่าจะหาอีกเล่ม
<laughs> หายากไง
<laughs> ว่าจะหาอีกเล่ม
เออเออ โอเคดีแล้วเพราะว่านี่แหละเราเน้นใช้จริงเราไม่ได้แบบพุทธพาณิชย์ไงถ้าพุทธพาณิชย์เนี่ยแบบพอเกิดเหตุเพศภัยอะไรมาก็ซึมเศร้านะครับพวกเนี้ย
อืม ถ้า ใช่
แต่ว่าถ้าเรามีความศรัทธามั่นมีความเชื่อ
อืม
พวกเนี้ยพวกโรคซึมเศร้าทำอะไรเราไม่ได้หรอกบางทีเรายอมรับได้เรามีธรรมะไงเรารู้ว่าทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้กับเราไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องแย่เรื่องอัปปีจันไรเรื่องประเสริฐเลิศเลอมันสามารถเกิดขึ้นเราแค่ทำใจยอมรับแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข
ใช่แล้วก็หาวิธีหาทางออก
อืม ใช่ใช่ไม่ต้องไปกินอะไรนะเขาเรียกว่าคนมีธรรมในใจอ่ะ
ว่ามี
ไม่ไม่ไม่บ้าตายหรอกมีธรรมะแต่ถ้าคนไม่มีธรรมะเน้นขายเน้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม เขาก็จะไปเชื่ออย่างอื่น
เพราะ เออมันก็เพราะมันซึมนะ พวกที่ไม่มีความเชื่อไม่มีธรรมะในใจเนี่ย
ซึมเศร้าเออ จิตตกวะ
เวลา ใช่จิตตกซึมมึนไปนานอ่ะ เพราะว่ามันเน้นแต่พุทธพาณิชย์ไงมันไม่ได้มีความเชื่ออย่างแท้จริงอันอันเนี้ยเรามาถูกทางแล้ว
เนี่ยผมเพิ่งเจอกับตัวเองนอกนั้นไม่ไม่มีอะไรนะ
อืม
แล้วก็มีแขวนหลวงพ่อกลวยที่ ปีสองหนึ่งที่
อ่า
เลี่ยมสีขาวอะที่ให้ดูอันนั้นอะ
อ่าอ่าอ่าครับครับ
ที่รถชนอะมอไซค์ชนไหปลาร้าหักอะ
อืม
ก็แค่ตรงนี้เฉยๆ
อืม
ปกติรถมันกระเด็นไอ้งอหมดเลยนะ
โหแรงนะ
ใช่รถคันนี้แหละ
อืม
<coughs> แรงเพราะมันขึ้นหกสิบเลยไงหกสิบมอไซค์นี่เร็วนะ
โอ้โห แบบบินกันนะหกสิบเนี่ย
ใช่แล้วมีคนซ้อนด้วย
โอ้โห
คนซ้อนมือเคล็ดมันเขาก็ไปต่อนะ
เออ
เขาก็นั่งรถไปต่อหันมาเอาหายไปไหนแล้ว <laughs> เขาสะบัดสะบัดมือเงี้ย
<laughs> เออ
ผมต้องไปนั่งอยู่กับฟุตป่ายข้างทางอ่ะอีกเลนหนึ่งอ่ะ
อืมอ่า
แล้ว พ่อของไอ้หลานอ้วนอ่ะ
อืม
ก็มาเห็น บอกไหปลาร้าหักมันจะเป็นลม <laughs> ผมขนาดผมไม่ไม่ไม่กลัวเลือดไม่อะไรนะ
เออ
ใช่มันหวิวไง
อืม
มันเหมือนตรงนี้มันหักแล้วเลือดมันก็ไม่ออกไม่อะไรนะ
อืม อืม
อืมไม่มีอะไรออกเลยอะแต่แค่กระดูกหักเฉยๆ
อืม
ผมก็ไปโรงพยาบาล ลูกมารับไปทำประสาท
อ๋อ
ผมยังขับมอเตอร์ไซค์มือเดียวไปได้เลยอ่ะ
น่าเนี่ยโหแน่นอนจริง
ไปโรงพยาบาลประชาธิปัตย์เสร็จเพราะมันเป็นวันพืชมงคลไง
อืม
เขาก็ให้รอคิวผมก็รอคิวบอกรอทำก่อนได้ไหม เราก็หักใช่ไหมคือมันไม่ได้เคสมาขอยา นั่นแหละ
อืม
ก็เลย ไม่มีหมอ มีแต่พยาบาลฉุกเฉิน
อืม
ไปทำบัตรก่อน <laughs> เราก็ไปทำบัตรก็ต้องมานั่งรออีกรอเมื่อไหร่อ่ะเราก็
อืมอืม
ให้ลูกมารับไปธรรมศาสตร์เลย
อ๋อ
อันนั้นเข้าห้องฉุกเฉินเลยนะเขาสแกนเขาเอ็กซเรย์ทำตรงนั้นเลย
ดี อืม อืม
เป็นวันพืชอันนั้นก็เป็นห้องฉุกเฉินของธรรมศาสตร์
อ่า
ใช่
ก็ไม่ได้เป็นไรมากนะ
ก็เดือนหนึ่ง เดือนสองเดือนมันก็ทุเลามันติดเอง
อืม เออก็ดีแล้วครับ
มันติดแต่แต่ผมไม่ได้ดามใส่เหล็ก
ใส่เฝือกอะไรใช่ไหมอืมอืม
ในกระดูกไม่ใช่ คือให้
โอ้นั่นนั่นเจ็บนะเวลาโดนอะไรเย็นๆเนี่ยเจ็บ
ใช่เขาต้องผ่าไงผ่าออกแล้วพอพอมัน มันตรงนี้แล้วเขาต้องสอดเข้าไป
อืม
ใช้สแตนเลส
อืม
นะแล้วให้มันตรง ผมบอกไม่ต้องก็ได้
อืม
เพราะเราอายุเยอะเลย ก็มันก็จะซ้อนกันอย่างนี้เหมือนกับ เอ่อไม้หรืออะไรที่มันหักเปาะแล้วเวลามันตึงอ่ะมันก็จะซ้อนกันอย่างนี้เลย
อืม อืม
เพราะว่ามันอย่างนี้มันตึงกันอยู่พอหักปุ๊บมันจะซ้อน
อืม
อันนี้ก็จะซ้อนกันอยู่แต่ผมก็ไม่เป็นไร
อ่า
มันก็ซ้อนเนี่ยผมก็ยกอะไรได้
อ๋อเออดีแล้วแสดงกระดูกเชื่อมกันแล้วอืม
แข็งใช่ ประมาณสองสามเดือน ติด ก็แค่สะพายแล้วสะพายสะพายมาก็รำคาญ
อืม
พอสะพายสัก เกือบสองสามอาทิตย์มันเริ่ม เหมือนมันลังอ่ะ
อืม
เขาเรียกผังผืดอ่ะมันยึดอ่ะ
อ่า
หมอจับดัดหมอผู้หญิงด้วยหมอผู้ชายไม่กล้า
อืม
<coughs> หมอผู้หญิงจับดัด ร้องโอ้ พอโอ้ยก็ ยืดเลย
อ๋อ
เขาบอกไปกลับบ้าน
เออ
<laughs> ไปบริหารเอาเอง
เออเนี่ยจริงๆการการพกวัตถุมงคลเครื่องรางติดตัวอะไรเงี้ยดีนะบางทีมันก็ผ่อนหนักเป็นเบามันมันไม่ถึงกับแย่จนกลับบ้านไม่ได้อะไรเงี้ยอย่างน้อยมีเหตุวิกฤตการณ์อะไรอย่างน้อยก็ยังมีสติมีกลับบ้านได้นะ
แล้วก็ไปยืด
แย่สุดก็กลับไปตายที่บ้านดีกว่าตายข้างถนนอะไรเงี้ยอืม
ขับมอเตอร์ไซค์มือเดียวไป
<laughs> อ่าแน่นอนแน่นอน <laughs> อ่าอ่าอ่า
คอเอียงไงแต่มันไปได้ไงมันขับไปได้